Richness of this park.
จากนั้น พระองค์ทรงเริ่มกระบวนการบำบัดด้วยการเสวยน้ำแร่ที่อาคารที่มีชื่อว่าตริงฮอลเลอร์ ซึ่งพระองค์ทรงบรรยายถึงอาคารแห่งนี้ไว้ในพระราชนิพนธ์ไกลบ้านว่า ที่กินน้ำนี้ ส่วนห้องที่กินน้ำเองเป็นเรือนกลมอยู่ข้างใน มีเสาอยู่กลางโรงกลมนั้น แล้วติดก๊อกกั้นรั้วไว้เป็นคอก ตั้งถ้วยต่างๆมีผู้หญิงคอยตักจำหน่าย ปัจจุบัน อาคารที่ตั้งของตริงฮอลเลอร์ ถูกใช้เป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารเพื่อการท่องเที่ยวของเมืองบาเดนบาเดน ภายในอาคารยังคงตกแต่งเหมือนเดิม ด้านหน้าบริเวณทางเข้า เรียงรายไปด้วยระเบียงเสาหิน บนฝาผนังมีภาพจิตรกรรมที่สวยงาม บอกเล่าประวัติการบำบัดรักษาโรคด้วยน้ำแร่ของเมือง นับตั้งแต่ครั้งอดีตกาล และตรงกลางด้านใน ยังคงพบเสาใหญ่ตรงกลางภายในอาคาร และมีก๊อกน้ำแร่ไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยวได้รินดื่ม เหมือนในอดีตที่ผ่านมา
แร่ธาตุเนี่ยที่อยู่ในน้ำแร่เนี่ยนะคะ จะเป็นแร่ธาตุที่อาจจะเกิดจากร่างกายเราขาดนะคะเขาก็จะมีการสำรวจคำว่าแร่ธาตุเนี่ยไม่ได้แปลว่าแร่อะไรก็ได้ธาตุอะไรก็ได้นะคะแร่ธาตุที่จะยอมให้คนดื่มได้เนี่ยฝรั่งโดยเฉพาะฝรั่งก็จะต้องไปตรวจสอบก่อนว่าเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการแล้วไม่มากเกินไปแล้วดื่มได้
จากขั้นตอนการเสวยน้ำแร่ แพทย์จะถวายคำแนะนำให้พระองค์ทรงพระดำเนินอีกครั้งก่อนไปสรงน้ำแร่ เพื่อบำรุงพระโลหิตที่โรงอาบน้ำที่เรียกว่าฟริดริชบาด
It was um, uh, launched by the Duke of uh, Friedrich of Baden uh, in a time when gambling in uh, Baden-Baden was very big and it should be prohibited, so they needed a new attraction in Baden-Baden. And uh, it started in eighteen seventy, and when they did the foundation work for the Friedrichsbad, they found also Roman ruins uh, beneath uh, the Friedrichsbad, which can also be seen uh, today. Uh, the Friedrichsbad was such a great success that after a few years, in eighteen ninety-five, the Kaiser Augusta Bad was opened, which is nearby, and uh, then the Friedrichsbad was only used for men, and the Augusta Bad was used uh, also for women. So when uh, the king visited uh, Baden-Baden,
โรงอาบน้ำฟรีดิชบาดแห่งนี้ เป็นโรงอาบน้ำแร่ที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองบาเดนบาเดน สร้างขึ้นในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง เป็นสถานที่บำบัดและรักษาโรคที่ได้รับความนิยมมายาวนาน กระบวนการอาบน้ำภายในโรงอาบน้ำแห่งนี้ ต้องใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง จึงจะครบถ้วนขั้นตอนต่างๆทั้งหมด สิบเจ็ด ขั้นตอน
In the Roman Irish bath, uh, which is the, the core of the Friedrichsbad, um, you can uh, take a, a bathing process of sixteen stations, and it starts with um, hot air. First you take a long shower in thermal waters, and then secondly you uh, go into two hot air rooms, dry air rooms, and that's why it's Irish, because the Irish had uh, dry air rooms uh, where they uh, sort of sweated. And then afterwards there is a soap and brush massage, uh, where you are being brushed with uh, soap and, and, and a brush. Afterwards you go into two steam rooms, and then uh, come three uh, hot or warm uh, thermal pools with declining temperatures. The idea of the um, Friedrichsbad or the, the Roman Irish bath is that you go slowly up in temperatures and go slowly down, whereas in sauna you have hot rooms and then you have cold and then hot and cold. So uh, it, this is a very uh, relaxing process, and it's still exactly the same procedure that we do uh, today. And this also shows that whatever the process is, if it's something that is good for the human body, it has always been good. The Roman, Romans already bathed uh, and understood a lot about uh, bathing culture, and uh, this process uh, of the Roman Irish bath has been created especially for this building by a doctor of that time, and uh, it's now a hundred and thirty years old, and it's still very popular and shows that this process is a very relaxing and very special process.
วันแรกที่พระองค์สรงน้ำภายในโรงอาบน้ำแห่งนี้ ทรงบันทึกขั้นตอนต่างๆไว้ในพระราชนิพนธ์ไกลบ้านอย่างละเอียดว่า ห้องนั้นมีสระน้ำลึกพอนั่งเสมออก ที่ตรงกลางมีบัวน้ำร้อนผุดขึ้นมาปุดๆ พอไปถึงก็เอาประหลอดรองน้ำให้อุ่นได้ สามสิบ เซนติเกรด แล้วผลัดผ้า ลงนั่งแช่อยู่ในน้ำเป็นเวลา สิบ นาที เมื่อครบสิบนาที พนักงานจะนำผ้าอุ่นมาเช็ดพระวรกาย แล้วทรงพระดำเนินไปยังเตียงนอน เจ้าหน้าที่จะนำผ้าห่มมาคลุมพระวรกายประมาณหนึ่งชั่วโมง พอได้เวลา แพทย์ก็นำน้ำแร่มาทูลเกล้าถวาย เพื่อให้พระองค์ทรงดื่ม เป็นกระบวนการรักษาที่ยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบัน และยังมีผู้คนหลั่งไหลไปใช้บริการอยู่เหมือนเมื่อร้อยปีก่อน ปัจจุบัน โรงอาบน้ำฟรีดิชบาดได้ปรับปรุงและขยายพื้นที่ให้ทันสมัยมากขึ้น และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้สร้างสถานที่อาบน้ำแร่แห่งใหม่ ใกล้กับแห่งเดิม มีชื่อว่า คาราคันล่า อาคารอีกหลังหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการบำบัดรักษาพระวรกายของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง คืออาคารที่เรียกว่า Inhalation คือห้องสำหรับสูดไอน้ำแร่ให้เข้าในปอดและร่างกาย เพื่อบำรุงหัวใจและโลหิต ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า อาคารดังกล่าวได้ถูกทำลายไป ส่วนขั้นตอนการสูดไอน้ำได้ย้ายไปรวมอยู่ภายในโรงอาบน้ำฟรีดิชบาดในพระราชนิพนธ์ไกลบ้าน พระองค์ทรงบรรยายถึงการรักษาด้วยการสูดไอน้ำเอาไว้ว่า ห้องนี้เป็นห้องมีไส้ไก่เรียงเป็นแถว มีแผ่นเหล็กกันสองข้าง มีท่อต่อปลายยางอินเดียรับเบอร์ เอาปากเข้าไปรอที่นั่น ให้ควันเข้าในปาก แล้วออกทางจมูก ต้องซีดแล้วซีดเล่า การรักษาจมูกด้วยวิธีนี้ทำให้พระองค์ถึงกับทรงบ่นว่าเหนื่อยมาก ตลอดสามสัปดาห์ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประทับในบาเดนบาเดน พระองค์ทรงเข้ารับการรักษาแบบสปาเช่นนี้อย่างเคร่งครัดทุกวัน คือเวลาเช้า ทรงพระดำเนินไปเสวยน้ำแร่ที่ทริงฮอลเลอร์ ทรงเข้าโรงสูดไอน้ำ และทรงพระดำเนินไปสรงน้ำที่โรงอาบน้ำฟรีดิชบาดหลังการรักษาที่บาเดนบาเดนแล้ว หลังจากนี้อีกประมาณสองเดือน พระองค์จะทรงเข้ารับการรักษาแบบสปาบำบัดอย่างครบขั้นตอนอีกครั้ง ที่เมืองแห่งน้ำแร่ที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของเยอรมนี คือเมืองบาดฮอมบวก ซึ่งในครั้งนั้น พระองค์ทรงใช้เวลาในการรักษายาวนานถึงหนึ่งเดือน
ในระหว่างที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้ประทับอยู่ที่เมืองบาเดนบาเดนนั้น พระองค์ได้เสด็จประพาสเมืองต่างๆอีกมากมายหลายเมืองเลยทีเดียวแหละครับ และอีกหนึ่งเมืองสำคัญที่พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนนั้นได้แก่เมืองไฮเดลแบร์ก ซึ่งเมืองนี้จะมีความสำคัญยังไงต้องติดตามชมกันตอนต่อไปครับ
ภาพเล่าเรื่องกับเรื่องราวร้อยปีข้างหลังภาพ ในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประทับอยู่ที่เมืองบาเดนบาเดนเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรสถานเพาะพันธุ์ปลาแห่งหนึ่งนอกเมืองบาเดนบาเดน และในวันนั้นพระองค์ทรงซื้อโปสการ์ดจากการเสด็จประพาสครั้งนั้นมาด้วยโดยได้พระราชทานมายังพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงดำรงราชานุภาพ นอกจากทรงซื้อโปสการ์ดแล้ว พระองค์ยังทรงพระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์มาให้พร้อมกันด้วย โดยรูปที่ทรงถ่ายเป็นรูปผู้หญิงและเด็กที่เลี้ยงปลา พร้อมทั้งยังทรงชื่นชมอีกด้วยว่า เด็กนิดคนหนึ่งรู้จักประจบเข้ามาวิ่งเอื้ออยู่รอบๆ เห็นดอกไม้ที่เสียบเสื้อพลัดตกก็หยิบส่ง ประเดี๋ยวไปเที่ยวหาดอกไม้มาให้ อยากจับมือแลเป็นกำลัง อายุสักสามขวบหรือไม่ถึง น่าเอ็นดูจริงๆ